สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตั้งใจฟังนะครับผมแทนคำขอบคุณที่อยู่กับพี่มานะครับผมซึ่งพี่ไปร่วมงาน Garena World มานะครับผมนี่เลย วันนี้ก็มีของดีๆนะครับผมเป็นโค้ด Free Fire นะครับผมแจกโค้ด Free Fire แบบฟรีๆเลย นี่เลยแจกโค้ดแจกโค้ดครับสำหรับคนที่อยากได้แล้วมีโค้ดแล้วมันก็จะเป็นพวกตั๋วนะครับผมไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรปิดไปเลยได้นะครับผมไม่ว่ากันนะ ก็นี่เลยมีเยอะมากนะครับประมาณ สิบห้า โค้ดนะเป็นสอง อี พี นะเดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งพี่ก็จะมาให้สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมสำหรับคนที่ได้แล้วก็เม้นว่าเอาอะไรไปมั่งนะไม่ใช่เอาคนเดียวหมดเลยนะแบ่งให้เพื่อนมั่งนะครับผมพี่ก็แลกมาได้เท่านี้นะครับผมพี่ได้ฟรีมาเนาะพี่ก็มาแจกน้องในช่องพี่เนาะสำหรับคนที่กดติดตามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมรับตรงนี้นะครับผมซึ่งจะมีกิจกรรม top up รับระเบิดนะครับผมระเบิดก๊อตจินะครับผมนี่เลยแล้วไม่มีเพชรเติมทำยังไงล่ะทำยังไงเหรอนี่เลยสองเพชรแล้วก็จะได้ระเบิดก๊อตจิจี๊ดๆอย่างนี้นะครับผมขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมได้รับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมเพียงใส่โค้ดพี่เข้าไปนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม นี่เลยขอแนะนำเลยครับผมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม
สำหรับคนที่หาเงินเติม
Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปด้วยก็จะได้รับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมได้แล้วครับระเบิดก๊อตจินะครับผมโอ้โหโคตรสวยนะครับผมบอกเลยกิจกรรมมาวันนี้พอดีเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมเพชรแบบแม่ดาพ่อดาพี่ดาไอ้นี่มันเด็กเติมเกมเราเติมเองได้นะด้วยแอปนะนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเชิญเพื่อนเยอะๆทำกิจกรรมเยอะๆเก็บ coin ไปแลกเงินนะครับผมเอามาเติมเกมก็ได้หรือจะไปซื้อของกินในเซเว่นก็ได้นะครับผมมาเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปรับโค้ดนะ อ่าต้องบอกก่อนเลยนี่เลย skill ไอ้ skin นะครับผม skill บ้าเลยสวยนะครับผมดูนี่ก็จิสวยปะสวยปะต้มมาประมาณนี้นะครับผมช่างมันโอเคเดี๋ยวมาพูดกันเรื่อง Garena World หน่อยนะครับผมซึ่ง Garena World พี่ร่วมงานไปโคตรเหนื่อยเลยโอ้โหแบบพี่เป็นคนตื่นประมาณบ่ายโมงแต่ต้องตื่นตั้งแต่มาร่วมงานนะครับผมนี่เลยก็ตั๋วก็อยู่นี้แจกคือดูครบแจกจบนะดูไม่ครบก็ได้แค่นั้นนะครับผมเออ อ่ามาดูนะครับผมสำหรับของที่พี่แลกมาอย่าเพิ่งแลกนะครับผมพี่จะเอาโค้ดวางไว้ให้นะครับผมคือโค้ดมันไม่สมบูรณ์นะครับผม คือพี่เข้ามาในเว็บนะครับผมนี่เว็บไซต์ของ Garena World ตัวนี้นะครับผม พี่เอาของมาแจกเยอะมากเลยนะครับผมพี่ก็แลกไว้ ให้น้องๆนะครับผมนี่เลยเนี่ยเนี่ยน้องๆจะเอาไปก็ได้นะครับผมแต่คือไม่ทันหรอกเพราะว่ามันโค้ดมันไม่ครบนะครับผมพี่ก็จะมีโค้ดครบอยู่วางไว้ในคลิปนี้เลยก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมแทนคำขอบคุณที่อยู่ด้วยกับพี่มานะครับผมในระยะเวลาสองปีเออพี่ทำช่องมาแค่สองปีเองนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่กดติดตามอ่าก็ประมาณนี้เลย <coughs> จะแบ่งเป็นสอง part นะครับ part หนึ่งกับ part สองนะครับอันนี้คือ part หนึ่งแต่อีก part หนึ่งจะไม่บอกก็ปล่อยเวลาไหนนะครับผมแล้วแต่อารมณ์นะครับผมแล้วแต่ดวงใครกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเด้งก่อนเติมก่อนเลยนะครับผมเออแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็เออเอาไปเข้า Google แปลภาษาคัดลอกวางคัดลอกวางเลยเนาะเออก็จะได้ตั๋วทั้งหมดจากพี่ไปเลยนะก็เอามาแจกฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับน้องๆในช่องพี่นะครับผมหรือคนที่ผ่านมาครับอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Gorilla ที วี นะครับผมก็เข้ามาได้เลยก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมก็จะได้โค้ดดีๆแบบนี้จากพี่ไปเลยสิบห้าโค้ดถึงยี่สิบนะจำไม่ผิดนะครับผมอ่าสำหรับคนที่บอกเติมโค้ดตรงไหนกดที่ประกาศนะครับผมมาที่ล่างสุดเติมโค้ดกดเข้าไปตรงนี้นะครับกด login Facebook หรือรหัสของเราอะไรนั่นแหละอ่าประมาณนี้เลยทำให้ดูนะครับผมแต่พี่ไม่ได้ล็อกนะพี่ไม่เติมนะครับผมน้องๆจะเติมก็ login Facebook หรือจะเป็น login Google หรือ login อา Twitter อะไรก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าพร้อมแล้วนะพี่จะไม่พูดนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับโค้ดกันเลยนะครับผมมีบัตร อี วง อี โว เยอะแยะมากมายไปเลยครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนี่เลยเอาไปเลยนะครับผมนี่เลยพี่จะสไลด์ไปอย่างนี้ยาวๆเลยนะครับผมนี่เลยแล้วก็ใส่เพลงไว้ให้นะประมาณนี้เลยใครเร็วใครได้นะครับผมงานนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครเร็วใครได้เติมได้เติมนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมยังมี อี พี สอง อีกนะครับผมก็เท่าๆกันเลย ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะแจ้งเตือนก่อนเลยพอคลิปแจกโค้ดปุ๊บน้องเข้ามาเอาไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่คือของฝากจากงาน Garena World นั่นเองนะครับผมพี่ก็มาฝากน้องๆพี่ไม่เติมเลยนะเห็นปะพี่บอกแล้วพี่ใจดีนะครับผมครอบครัวเดียวกันก็จะมีสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับผมก็มารวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับกับช่องกอริน่าทีวีอยู่กันไปนานๆนะครับผมขอขอบคุณครับนะครับผมโอ้โห ผู้ผิดผู้ถูกเลยนะครับเขินนะครับผมก็ โอเคใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจยังมี อี พี สอง อีกนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพอมันเด้งบอกแจกโค้ดปุ๊บน้องเข้ามาเอาไปเลยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม